สำหรับการดำเนินการที่เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์นะครับก็ขอเรียนนะครับว่า มีพี่น้องประชาชนนะครับที่ได้รับความสูญเสียได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ทุกกลุ่มนะครับเป็นเรื่องที่จะต้องได้รับการดูแลและก็ทุกกลุ่มได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์นะครับที่ได้พระราชทานความช่วยเหลือทั้งในเรื่องของเงินตราทุนทรัพย์แม้กระทั่งการที่ทรงเข้าไปดูแลชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์โดยตรงเช่นชุมชนบ่อนไก่ รัฐบาลก็เช่นเดียวกันครับได้ดำเนินการในการช่วยเหลือสำหรับผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บนั้นก็มีเกณฑ์ความช่วยเหลือซึ่งได้มีการดำเนินการมาตั้งแต่เหตุการณ์วันที่ 7 ตุลาคมปี 2551 ก็ได้มีการดำเนินการไปตามปกตินะครับเช่นเดียวกันครับ การฟื้นฟูชุมชนต่างๆนั้นคณะรัฐมนตรีก็ได้มีการมอบหมายกระทรวงมหาดไทย กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รวมไปถึง ท้องถิ่นนะครับโดยเฉพาะก็คือกรุงเทพมหานครในการเข้าไปดูแลพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเช่น พื้นที่บ่อนไก่ พื้นที่ดินแดงนะครับฟื้นฟูในเรื่องของสาธารณูปโภคและก็ให้ความช่วยเหลือในการฟื้นฟูจิตใจของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบด้วย ผมเองได้มีโอกาสไปเยี่ยม นะครับบุคคลที่ได้รับบาดเจ็บที่โรงพยาบาลพระมงกุฎครับซึ่งมีทั้งในส่วนของทหารอาสาสมัครนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับก็ต้องขอชื่นชมในความเข้มแข็งและก็ในกำลังใจของทุกๆคนที่ผมได้มีโอกาสเยี่ยม ในวันนั้น สำหรับในเรื่องของการช่วยเหลือผลกระทบทางธุรกิจที่เกิดขึ้นนะครับกับกลุ่มผู้ประกอบการต่างๆก็ขอเรียนครับว่าเดิมนั้นเรามีคณะกรรมการที่ดูแลเรื่องนี้อยู่แล้วมีท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับแล้วก็ได้มีเป้าหมายก่อนหน้านี้ในการช่วยเหลือในเรื่องของบุคคลที่ตกงานนะครับแล้วก็เรื่องของผู้ประกอบการรายย่อยซึ่งมีปัญหาในการเสียค่าเช่าแต่ไม่สามารถประกอบกิจการได้นะครับขณะนี้คณะรัฐมนตรีก็ได้ขยาย งานของคณะกรรมการชุดดังกล่าวนะครับเพราะว่ามีเหตุการณ์ในช่วงวันที่ 19 พฤษภาคมโดยเฉพาะที่ทำให้มีปัญหาที่เกิดขึ้นกับพื้นที่อื่นๆนอกเหนือจากพื้นที่เดิมซึ่งเป็นพื้นที่เป้าหมายของการช่วยเหลือนะครับซึ่ง งานของคณะกรรมการชุดนี้ก็ยังดำเนินการต่อไปเบื้องต้นนั้นเนี่ยครับในส่วนของปัญหาการว่างงานก็ดีปัญหาการเสียค่าเช่าก็ดีหลักการที่คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติแล้วก็คือว่า ในส่วนของการดูแลในการจ้างงานนะครับก็คือกิจการใดซึ่งไม่สามารถประกอบกิจการได้แต่ว่าไม่เลิกจ้างงานนะครับรัฐบาลก็เข้าไปช่วยดูแลในเรื่องของค่าจ้างนะครับในส่วนของค่าเช่าก็เช่นเดียวกันครับก็จะมีหลักการว่า ไม่ให้ผู้ประกอบการรายใหญ่เนี่ยไปเก็บค่าเช่าจากผู้ประกอบการรายย่อยนะครับและรัฐบาลจะเข้าไปดูแลในการเจรจากับผู้ประกอบการรายใหญ่ต่อไป นอกจากนั้นครับสำหรับคนที่ตกงานนะครับผู้ที่มีสิทธิ์ตามประกันสังคมอยู่แล้วรัฐบาลก็จะสมทบให้อีกนะครับ 7,500 บาท แล้วก็สำหรับผู้ที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมเงินจำนวนเดียวกันนะครับก็จะมีการจ่ายให้ในกรณีที่ถูกเลิกจ้างถ้าเป็นผลกระทบโดยตรงมาจากการชุมนุม สำหรับประชาชนและผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ ในวันที่ 19 พฤษภาคมนะครับซึ่งก็จะมีกลุ่มใหญ่ๆก็จะมีที่สยามสแควร์ที่เซ็นทรัลเวิลด์และก็ที่เซ็นเตอร์วันนะครับมาตรการขณะนี้ก็คือว่าเราได้เปิดโอกาสให้บุคคลเหล่านี้มาขึ้นทะเบียนนะครับวันที่ 31 คือวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายนะครับที่จะมีการขึ้นทะเบียนสำหรับกลุ่มนี้ แต่ว่าได้มีมติในการช่วยเหลือชัดเจนแล้วนะครับเบื้องต้นก็คือมีเงินช่วยเหลือ 50,000 บาทนะครับเพื่อที่จะเป็นทุนในการดูแลนะครับในการใช้ชีวิตในขณะที่ประสบกับปัญหาที่เกิดเพลิงไหม้แล้วก็อาจจะสูญเสียทั้งร้านค้าและก็สินค้าของตัวเอง มี มติเช่นเดียวกันนะครับว่าให้ธนาคาร SME นะครับได้ให้เงินกู้ปลอดดอกเบี้ย 300,000 บาทนะครับ เป็นระยะเวลา 1 ปีไม่ต้องชำระดอกเบี้ยเงินต้นนะครับในช่วง 1 ปีนี้แล้วก็มีการคิดดอกเบี้ยแล้วก็มีวงเงินให้อีก 700,000 บาทนะครับ รวมกันแล้วก็จะเป็น 1 ล้านบาท ซึ่งจะคิดอัตราดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ3นะครับหรือไม่เกินร้อยละ3นะครับซึ่งก็จะเป็นการช่วยเหลือในเรื่องของทุนในการประกอบการหรือเงินทุนหมุนเวียนต่อไป สำหรับการจัดหาสถานที่ในการช่วย ผู้ประกอบการนะครับซึ่งประสบเพลิงไหม้นั้นกรณีของสยามสแควร์นะครับทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่ก็ได้มีการจัดสถานที่ ทั้งที่ลักษณะที่เป็นชั่วคราวก่อนนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะมีการ สร้างอาคารกึ่งชั่วคราวกึ่งถาวรครับ ที่จะใช้บริเวณในสยามสแควร์นั่นเองเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการเหล่านี้สามารถขายของในพื้นที่ดังกล่าวได้รัฐบาลก็ได้จัดงบประมาณให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วประมาณ90 ล้านบาทนะครับแล้วก็การดำเนินการตรงนี้ก็จะไม่คิดค่าเช่าก็คาดว่าจะเป็นระยะเวลาประมาณ1ปีนะครับในขณะที่มีการซ่อมแซมหรือว่าฟื้นฟูอาคารที่ได้รับความเสียหายไป ส่วนกรณีของ Central World นั้น ข้อเสนอเบื้องต้นก็คือว่าผู้ประกอบการจะสามารถไปขายของได้ที่สาขาอื่นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือที่ Central World เสนอมาก็คืออาจจะเป็นที่ Central ลาดพร้าว โดยจะต้องมีการเจรจาระหว่างทางกลุ่มบริษัทกับทางการรถไฟนะครับเนื่องจากว่าเซ็นทรัลลาดพร้าวนั้นอยู่ในช่วงที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสัญญาการเช่า ถ้าหากว่าเรียบร้อยก็จะดำเนินการไปตามแนวทางนี้นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าไม่เรียบร้อยนะครับรัฐบาลก็จะใช้แนวทางเดียวกับที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ทำกับสยามสแควร์เราก็จะพยายามหาที่ของ รัฐนะครับหรือที่ของทรัพย์สิน ในการที่จะดูว่าจะสามารถจัดให้มี การค้าขายชั่วคราวอาจจะเป็นระยะเวลาประมาณ1ปีนะครับโดยรัฐบาลก็จะมีการออกค่าใช้จ่ายในเรื่องนี้ให้นะครับซึ่งก็จะรวมกับกลุ่มผู้ค้าในบริเวณเซ็นเตอร์วันเช่นเดียวกัน ขณะเดียวกันนะครับวันศุกร์วันเสาร์คือเมื่อวันซืนและเมื่อวานที่ผ่านมานี้เอง ก็ได้มีการจัดโครงการในการปิดถนนสีลม ในการเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการเหล่านี้สามารถที่จะมาค้าขายได้ ซึ่งผมก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับ ซึ่งได้ไปอุดหนุนนะครับ ผมเข้าใจดีเลยว่ามีพี่น้องประชาชนจำนวนมากที่ได้ตัดสินใจ ไปซื้อของอุดหนุนผู้ประกอบการเหล่านี้ ก็เพราะว่ามีความเห็นใจนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเหตุการณ์ความไม่สงบ กิจกรรมลักษณะนี้ก็จะมีการดำเนินการนะครับอีกเป็นระยะระยะนะครับ ซึ่งก็จะเป็นหน้าที่ของทางกรุงเทพมหานคร ซึ่งเราได้ประสานงานไปร่วมกับทางกระทรวงพาณิชย์นะครับและกระทรวงท่องเที่ยวนะครับ ก็จะได้มีการดำเนินการในลักษณะเช่นนี้เพื่อเปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการรายย่อยด้วย ทั้งหมดนี้ก็เป็นงานในช่วง 1 สัปดาห์นะครับที่เกี่ยวข้องกับความช่วยเหลือ และก็การดูแลผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ทั้งหมด